สวัสดีจ้า Hello 大家好 สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello everyone, <laughs> come to join with me, come to eat with me. Today I have Thai food, Isan food. 今日嚟食呢個雞湯泰國啊，泰國寮國嗰啲菜啊，叫做雞湯，辣雞湯㗎。วันนี้ก็จะมากินนะคะ ต้มไก่จ้า วันนี้จะมากินต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่จ้า ในนี้ต้มไก่ ต้มไก่จ้า ต้มไก่ วันนี้จะกินข้าวก็ต้มไก่จ้า ต้มไก่บ้านๆจ้า ต้มไก่บ้านๆนะคะ จะกินกับข้าว คลุกกับข้าวไปเลยจ้า กินกับน้ำแกงจ้า ใส่น้ำแกงเข้าไปเลยนะคะ ต้มไก่บ้าน มากินข้าว มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า Spicy chicken soup with rice. Very yummy. อร่อยมากค่ะ 好食啊！嗰啲雞湯，辣雞湯 อร่อยมาก ต้มไก่จ้า ต้มไก่ ต้มไก่บ้านจ้า ตักแกงราดเข้าไปอีกจ้ะ ตักแกงราดไปโลด อร่อยจ้ะ อร่อย แซ่บมาก ราดไปเลยนะคะ ตักมาถ้วยหนึ่งก็จะกินให้หมดแล้วจ้า มาเด้อ ไผยังบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวนำกันจ้า วันนี้ฉันมีชื่อว่าอะไรดีล่ะวันเนี้ย Today I don't know what my name. <laughs> วันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรดีจ้ะ กินไก่มีกระดูกไม่ค่อยจะเป็นจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน ชอบกินข้าวกับแกงไก่ ราดไปเลยอย่างเงี้ย อร่อย แกงไก่ค่อยแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง แกงไก่ค่อยแซ่บแซ่บเอาใส่น้ำแกงอีกค่อย อร่อยมาก ใส่น้ำแกงให้ชุ่มไปเลยเอา เหลือไก่ยังไม่กี่ชิ้นเอาตักมาให้หมดเลยเอาอ่ะโอ้ย กินให้หมด ยังเหลืออีกอะยังเหลือใส่กระปุกแกงใส่กระปุกไว้กินจ้าอร่อย วันนี้อยากกินต้มไก่นึกอยากกินต้มไก่ ตื่นแต่เช้าทำงานบ้านทำอะไรเสร็จก็ไปตลาดไปซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวมั่งทำงานบ้านซื้อกับข้าวทำขนมมั่ง มันก็ไม่ว่างนะพี่น้องนะอย่าคิดว่าว่างนะไม่ว่างหรอก大家冇諗嘅，我好得閒啊！我早起身，我做快啲啦嗱聲做晒啲嘢。有時啊煮餸食啦，又要有時啊整甜品啦咁樣㗎。所以你話我得閒，我其實唔得閒㗎。因為我一日咧，每一日都好多嘢做㗎。วันหนึ่งก็จะทำไม่ว่างจ้ะอืมอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องข่อยงามบ่มื้อนี้ข่อยงามบ่อืมอร่อย โอ้ยมีแฮงมีแฮงกินต้มไก่แล้วมีแฮงจ้ะพี่น้องใครอยากมีเรี่ยวมีแรงกินต้มไก่กินจ้ะต้มไก่แบบบ้านนอกนะใส่ใบกะเพราต้มยำแบบนั้นไม่อร่อย อันนี้มันไม่ใช่ต้มยำ ทำแบบลาวๆทำแบบอีสานทำแบบบ้านนอกนะ ทำแบบที่เคยกินนะ ที่บ้านก็จะต้มไก่แบบเนี้ยนะ ไก่ก็เลี้ยงเอง ฆ่าไก่เสร็จก็เอามาต้ม แซ่บหลาย วันนี้กินข้าวอร่อยอีกแล้ว กินข้าวอร่อยทุกวันอย่างนี้ไม่ไหวหรอกนะอ้วนนะ อร่อยทุกวัน ฉันกินอะไรก็อร่อยนะ ใส่น้ำแกงไปอีก หมดกินหมด อันนี้สายแล้วจ้ะวันนี้ โอ้ย กินใบกะเพรา แซ่บหลาย แซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บแซ่บ กินอะไรก็อร่อยพี่น้องเอ้ย ซื้อไก่มาครึ่งตัวมาต้ม โอ้ยแซ่บหลาย กินแล้วมีแฮงมีแฮงยาวๆ กินหมดก็จะไปแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้มาไวไปไวนะคะ โอ้ยแซ่บ แกงยังเหลือครึ่งกระปุกเก็บไว้กินจ้ะ เรียบร้อย กินหมด กินหมดแล้วก็จะไปแล้วเด้อปฏินี้เด้อ วันนี้มาไวไปไวอยากอายลูกสาวจ้า ลูกสาวอยู่จ้า <laughs> ตะกี้ลูกสาวออกมาตกใจแล้วตะกี้นี้ ฉันเลยจะรีบกิน <laughs> วันนี้ลูกสาวหยุดจ้าพอก็เปิดประตูออกมาก็ตกใจ ต่างคนกำลังเปิดประตูออกมา มองเห็นหน้ากันก็ตกใจกันจ้าพี่น้อง ลูกสาวก็พอกหน้าขาว แม่ก็แต่งหน้าแบบนี้จะมาทำคลิปจ้ะก็เลยตกใจต่างคนต่างตกใจกันจ้ะพี่น้อง จ้าแค่นี้ละจ้าไว้ก็เจอกันใหม่นะจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า